สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไกรศรดั้มซิ่งครับ เจอกันอีกแล้วครับ บ่อลูกรังสวยๆครับ กับรถขานอกล็อกกี้ครับ เสี่ยนิวัฒน์ครับ จากธาตุพนมครับ รถขานอกก็โทรมาเยอะครับ ถ้าเข้าลูกรังให้โทรบอกด้วยเด้อครับ ก็โทรบอกตามคำขอลูกค้าครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ใกล้จะเที่ยงแล้วครับ 10 โมงครับวันนี้ สวัสดีไปยังสายจกสายเททุกทีมงานครับ รถขานอกเพิ่งเห็น คันเดียวครับนี่ครับ เสี่ยวัด จากธาตุพนมครับ เต็มแล้วครับเสี่ยชาญ ตักให้ขานอกก็คัดลูกลังหน่อยครับ เพราะว่าเขาเอาไปขายครับ ส่วนของเรา ตักมิกครับของเรา รถหล่อๆจากโซนธาตุพนมครับนี่ครับกำลังถอยเข้ามาครับ ล็อกกี้ครับ195ครับ เสี่ยวัด นี่ครับ รอๆเลยครับ ลูกสาวหรือเปล่าครับนี่ น่าจะเป็นลูกสาวแกครับ เต็มเร็วครับรถประกอบ ภาพอาจจะสั้นๆนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ ครับเต็มแล้วครับ ผมมีทอนดิ ผมมี ไม่มีตังทอนครับ เสี่ยววัด มากับลูกสาวครับ วิ่งมาแล้วครับ ก็ลงงานอยู่บ้านนาเลียงครับวันนี้ ครับอัดดิน สวยๆครับ ไปแล้วขานอกเพิ่งเห็นคันเดียวครับ ครับเดี๋ยวรอชมรถขานอกอีกคันต่อไปครับป้าย รถขานอกมาอีกแล้วครับหนึ่งคัน เจ้าอีซูซุครับ มาอีกแล้ว นัตตี้ก็ไปแล้วครับ เข้าลูกลัง คันที่สองครับรถขานอก ของวันนี้ ครับเดี๋ยวจะตักให้เสียชาญก่อนครับแล้วก็ ค่อยถ่ายรถขานอกครับไปกันเลย นี่ครับมาแล้วครับพ่อใหญ่สายจวดครับ เมื่อกี้แกลงมาบอกว่า ตัก รวมๆครับเพราะว่าเขาจะเอาไปปลูกทุเรียนครับ แกบอกให้ตักรวมๆรวมมิตรเลยครับ หน้ากับลูกรังให้มันมิกเข้ากันครับ ได้ครับ จัดให้ครับนี่ครับ จัดให้ตามคำขอครับ แล้วแต่ลูกค้าขอมาครับ ครับเต็มแล้วครับ เอาสีแดงโรยครับแกบอก ปิดท้าย นี่ครับจัดให้เหมือนเดิมครับถ้าลูกค้าสั่งครับ ไปเลยครับ รถเท่าแก่ก็มาพอดีครับไปครับเดี๋ยวรอชมคันต่อไปครับรถขานอกครับไปกันเลย มาอีกแล้วครับรถขานอกเห็นแวบๆครับ นะครับเสียแมนครับคันนี้ ล็อกกี้โอ้วันนี้มีแต่ตระกูลอิซูซุทั้งนั้นเลยครับรถขานอก ตระกูลอิซูซุส่งเข้าประกวดเข้าวันนี้ ล็อกกี้ทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวรอตักเสียชาญเต็มก่อนครับ รถทีมงานก็อิซูซุ3คันครับ ฮีโน่คันเดียวครับ เสียแมนครับอิซูซุล็อกกี้175ครับ นะครับเสียแมนอยู่ตรงนั้นครับ ครับเสียแมน รถเสียแมนเนี่ยต้องคัดลูกลังให้แกครับเพราะแกเอาไปขายงานนอกครับ โซนเรนูนู่นแหละครับ ครับ อากาศ สายๆมาค่อนข้างร้อนครับ ครับเสียแมน รถขานอกเราจะคัดลูกลังให้เป็นอย่างดีครับ แต่ว่ารถทีมงานเรา ตักมิกอย่างเดียวครับ ครับแดงๆเลยครับ เต็มแล้วครับเสี่ยแมน บ่าวไกรศรดั้มซิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ